ถ้าเราไม่เด็ดผักมาเราก็จะขอผัก ถั่วงอกกับ โหระพาค่ะ อันนี้เราเด็ดผักมาด้วยวันนี้ เราก็กินกลับได้ค่ะเพื่อนๆกินกลับได้เหมือนกัน อร่อย ลองดูนะคะเพื่อนๆขม รสขมแล้วก็ เมื่อคนเราอายุมากแล้วก็ต้องการลดขมนะคะเพื่อนๆแก้มด้วยนะคะผักแก้มก็ จะไปเก็บค่ะ ถ้าคนชอบกินผักผักอะไรก็กินกลับได้ ก๋วยเตี๋ยว ปกติเขาก็จะมีถั่วงอกมีพาแวะทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเช้าๆเนาะ เพื่อนๆก็ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันก็ แต่แม่สุชาดานี่ชอบกิน หาผักมากับค่ะ ไม่ว่าจะกินอะไรก็ได้ กินแกงอะไรก็ อันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้โอกาสหน้าก็ จะค่อยหาคลิป ใหม่ๆกระถิน ยอดมันงามก็ได้เด็ดเด็ดมา กินกับ ได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆถ้าเราจะกิน สวยๆ งามๆเนาะ กระถิน ยอดมันงามก็ได้เด็ดเด็ดมา กินกับ ได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆถ้าเราจะกินนี้ เราก็กินกลับได้ค่ะเพื่อนๆกินกลับได้เหมือนกัน อร่อย ลองดูนะคะเพื่อนๆแก้มด้วยนะคะผักแก้มก็ จะไปเก็บค่ะขม รสขมแล้วก็ เมื่อคนเราอายุมากแล้วก็ต้องการลดขมนะคะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยว ส่วนน้องเขาก็จะกิน อยู่ ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันก็ แต่แม่สุชาดานี่ชอบกิน หาผักมากับค่ะ ข้างๆนั่นนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายเขาเนาะ เพราะว่าอันนี้งานของเราเราก็ถ่ายแต่เรา พยายามที่จะ ทำให้มันเป็นตัว ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันก็ แต่แม่สุชาดานี่ชอบกิน หาผักมากับค่ะ นี่ก็จะเป็นสะเดาค่ะยอดสะเดา เด็ดมันเขาเกิดอยู่ใกล้ๆกันก็เด็ดมารวมๆกันค่ะ สะเดาก็จะมีรสขม มาผักกระถิน เพื่อนๆลองทานดูนะคะ ผักอะไรก็กินกลับได้ค่ะ ถ้าคนชอบกินผักนะ ข้างๆนั่นนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายเขาเนาะ เพราะว่าอันนี้งานของเราเราก็ถ่ายแต่เรา พยายามที่จะทำให้มันเป็นตัว สวยๆ งามๆนะ อ่า พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้โอกาสหน้าก็ จะค่อยหาคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าจะกินอะไรก็ได้ กินแกงอะไรก็ อันนี้ขม รสขมแล้วก็ เมื่อคนเราอายุมากแล้วก็ต้องการลดขมนะคะเพื่อนๆสวยๆ งามๆนะ ถ้าเราไม่เด็ดผักมาเราก็จะขอผัก ถั่วงอกกับ โหระพาค่ะ อันนี้เราเด็ดผักมาด้วย ไม่ว่าจะกินอะไรก็ได้ กินแกงอะไรก็ อันนี้ เจ้านี้ก็อร่อยดีค่ะ มีผัก มาผักกระถิน เพื่อนๆลองทานดูนะคะ ผักอะไรก็กินกลับได้ค่ะ ถ้าคนชอบกินผักนะ เนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอยู่ที่พาแวะทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเช้าๆเนาะ เพื่อนๆก็ดีเหมือนกันค่ะ มาให้เพื่อนๆดู ค่ะ สวยๆ งามๆเนาะ ตนของเราค่ะ นะคะ จะได้ไม่ต้องอ่ามัน อ่าแก้ทีหลัง ก็จะมีคลิปทานและเรียน ก็พาน้องแวะทานก๋วยเตี๋ยว เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็เลยพาแวะทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเช้าๆเนาะ เพื่อนๆก็ดีเหมือนกันค่ะเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอยู่ที่ ถ้าคนชอบกินผักผักอะไรก็กินกลับได้ ก๋วยเตี๋ยว ปกติเขาก็จะมีถั่วงอกมี เจ้านี้ก็อร่อยดีค่ะ มีผักขม รสขมแล้วก็ เมื่อคนเราอายุมากแล้วก็ต้องการลดขมนะคะเพื่อนๆตนของเราค่ะ นะคะ จะได้ไม่ต้องอ่ามัน อ่าแก้ทีหลัง ก็จะมีคลิปทานและเรียน ก็พาน้องแวะทานก๋วยเตี๋ยว เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ รับประทานอาหารบ้างค่ะ เป็นบางครั้งบางคราเนาะ ก็ ก็ คลิปนี้ก็ ข้างๆนั่นนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายเขาเนาะ เพราะว่าอันนี้งานของเราเราก็ถ่ายแต่เรา พยายามที่จะ ทำให้มันเป็นตัวแก้มด้วยนะคะ ผักแก้มก็ จะไปเก็บ ผักสดเนี่ยขาดไม่ได้ค่ะ ที่ต่างจังหวัดสมัยก่อน เรามากินอาหารจานเดียวแบบรับประทานอาหารบ้างค่ะ เป็นบางครั้งบางคราเนาะ ก็ ก็ คลิปนี้ก็ นี้ เราก็กินกลับได้ค่ะเพื่อนๆกินกลับได้เหมือนกัน อร่อย ลองดูนะคะเพื่อนๆต่างจังหวัดก็กินแบบ หาสำรับกับข้าวมานี่จะต้องมีมีแจ่วมีผัก มี กินก๋วยเตี๋ยว ส่วนน้องเขาก็จะกิน อยู่ ถ้าเราไม่เด็ดผักมาเราก็จะขอผัก ถั่วงอกกับ โหระพาค่ะ อันนี้เราเด็ดผักมาด้วย สวัสดีค่ะ เช้านี้มารับประทานก๋วยเตี๋ยวจ้า ก่อนไปส่งน้องที่โรงเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอยู่ที่นี้ เราก็กินกลับได้ค่ะเพื่อนๆกินกลับได้เหมือนกัน อร่อย ลองดูนะคะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยว ส่วนน้องเขาก็จะกิน อยู่นี้ เราก็กินกลับได้ค่ะเพื่อนๆกินกลับได้เหมือนกัน อร่อย ลองดูนะคะเพื่อนๆสวยๆงามๆเนาะ ไม่ว่าจะกินอะไรก็ได้ กินแกงอะไรก็ อันนี้ตนของเราค่ะ นะคะจะได้ไม่ต้องอ่ามัน อ่าแก้ทีหลัง ก็จะมีคลิปทาน รับ ถ้าคนชอบกินผักผักอะไรก็กินกลับได้ ก๋วยเตี๋ยว ปกติเขาก็จะมีถั่วงอกมี ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันก็ แต่แม่สุชาดานี่ชอบกิน หาผักมากับค่ะ ถ้าเราไม่เด็ดผักมาเราก็จะขอผัก ถั่วงอกกับ โหระพาค่ะ อันนี้เราเด็ดผักมาด้วย ผักสดเนี่ยขาดไม่ได้ค่ะ ที่ต่างจังหวัดสมัยก่อน เรามากินอาหารจานเดียวแบบมาให้เพื่อนๆดู ค่ะ รับประทานอาหารบ้างค่ะเป็นบางครั้งบางคราเนาะ ก็ ก็ คลิปนี้ก็ นี่ก็จะเป็นสะเดาค่ะยอดสะเดา เด็ดมันเขาเกิดอยู่ใกล้ๆกันก็เด็ดมารวมๆกันค่ะ สะเดาก็จะมีรสขมนะ สวัสดีค่ะ เช้านี้มารับประทานก๋วยเตี๋ยวจ้าก่อนไปส่งน้องที่โรง ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันก็ แต่แม่สุชาดานี่ชอบกิน หาผักมากับค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว ส่วนน้องเขาก็จะกิน อยู่ ถ้าคนชอบกินผักผักอะไรก็กินกลับได้